คือตอนเนี้ยซานซานต้าถูกจับตัวไป
ฮะ
เจ้าเจ้ากินมาเจ้ากินมา
อุ้ยมันจะ
มาอีก
เจ้ากินมา
มันจะมันจะทุบได้
แล้วอ่ะ
มา
มันจะ
จริงจัง
มาอีกแล้ว
ทุบได้แล้ว
ไหมเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันจะทุบได้
หวาน
มาอีกแล้ว
ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของหวานนำเด้อและยังมีคนที่ยังบ่ได้ติดตามเนาะตั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าลืมติดตามหวานเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
อืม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 โกโก้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอืมอืม
เอ
เออหวาน
อ
อืมเราไปหาคุณลุงซานต้ากันไหมอ่ะคิดถึงคุณลุงซานต้าจังเลยนี่ก็คิดนับวันที่สองละโอ้โห
แล้วเราจะไปยังไงเราเขาบินไม่ได้แล้วนะเขาปวดหลังมากเลย
เออ เออซานต้าเขาไล่มนต์ไล่มนต์ยกเลิกเราอ่ะมันคือมนต์อะไรมนต์วิเศษเหรอมนต์มนต์
ใช่มนต์ที่ทำให้เราบินได้แต่ตอนนี้เราบินไม่ได้แล้ว
โอ้ยที่รักเราลงมาด้านล่างกันดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยหนาวก็หนาว
ทำไงอ่ะ ไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีไหม
เออที่รักแต่เขามีหมวกคริสต์มาสด้วยนะ
ก็ไม่มีที่รักอ่ะไม่ซื้อมาให้เขา
ว่าแต่แต่ว่ามีลูกธนูปักเขาด้วยอ่ะ
ทำเขาไม่เห็นวะ
เฮ้ย ไม่รู้อะน่าจะบักกันมั้ง
เขา
อืม
อยากได้หมวกอ่ะที่เราก็พาเขาไปซื้อแล้วแหละ
เดี๋ยวเขาให้กาแฟไปเองนะนะ
เอิมอ่ะโอเค
เขาไม่พาอะไรไปซื้อหรอกเพราะว่าหมวกเป็นหมวก limited จากคุณซานต้าคลอสเพราะว่าซานต้าคลอสอะเอาหมวกมาให้เขา
ชิ
อู้ ว่ามีแต่พริก
ข้างหน้าเขาต้องไปขอกวางเรนเดียร์กับซานต้าแล้วแหละ
แดกแม่ง
เขาไม่เอาหมวกหรอกเอากวาง
แกถ้าเราเลี้ยงกวางเรนเดียร์เราต้องเราต้องให้แครอทกวางเพราะว่ากวางชอบกินแครอท
โอแกนี่ดูผลไม้นี่เป็นลังแกจะเอาแค่ไหน
ฮะ
เอาเยอะแค่ไหนแกดูเป็นลัง เนี่ยแอปเปิลอะไรก็มีมันฝรั่ง
โอ้นี่ไงโอ้โอ้ก็จริงนะว่าแต่ของเราไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วน่าจะเปลี่ยนสต็อกบ้างนะ
เออเรายังไม่ได้เก็บบ้านดีๆเลย
เฮ้ ยว่าแต่อุ๊ยเดี๋ยวนะทำไมต้นคริสต์มาสเราหายไปไหนวะเนี่ย
เอา เออว่ะ
เอ้า แล้วของหวานนะ
<laughs> หรือว่าหรือว่าลุงซานต้าขโมยไปหมดเลย
ลุงซานต้าคุณจะมาขโมยของของผมแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ้ยไปเราไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีกว่า
อืม เออตุ๊กตาหิมะไป
เมื่อวานเราก็ไม่ได้เล่น
ปั้นตุ๊กตอนกลางคืนเนี่ยนะ
อุ้ย
อ่าช่วยด้วย
เอาเอาเดี๋ยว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 ตกใจหมดเลย
ด้วยช่วยด้วย
ตกใจหมด
ช่วยด้วย
ลมอะไรพามาวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิด
ลม
ช่วยด้วย
ประตูก่อน
หนาว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
อะไร
ช่วย
ใจเย็น
อะไร
ด้วย
เจ้าเอล
เออเออใจเย็นเย็นใจเย็น
ใจเย็นเจ้าเอล ใจเย็นเจ้าเอลเป็นอะไรวะเนี่ยคือ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เอลจะถามพี่ขอถามนะเจ้าเอลหน่อยนะก็คือ
อ่าฮะ
ใครขโมยต้นคริสต์มาสวะ
อ่า
เออวะ
คือน่าน่าจะเป็นเจ้ากินน่ะคือตอนเนี้ยซานซานต้าถูกจับตัวไปโดนเจ้ากินทับจับตัวไป
ฮะ กิน
กิน
กินอะไร
กิน กินคือใครวะ
ตัวอะไรอ่ะ
กินคือคนที่เกลียดคริสต์มาสมากๆแล้วก็ชอบขโมยของขวัญเด็กตอนนี้เขาได้จับตัวซานต้าไปแล้ว
ฮะเจ้ากินนั่นเหรอมันคือตัวอะไรน่ะ
โอ้ ฮะ เดี๋ยวแล้วเออแล้วมันคือตัวอะไรวะ ตัวตัวที่เกลียดเด็กเหรอเกลียดซานต้า
มันมัน ใช่มันเกลียดเกลียดเกลียดคริสต์มาสตัวเขียว
เขียว
แล้วเดี๋ยวนะซซานต้ามีพลังเยอะขนาดนั้นยังโดนจับตัวไปได้ด้วยวะ
ๆคือซานต้าเขาพลังหมดตั้งนานแล้วอะตั้งแต่เขาไปแจกของขวัญแล้วก็ให้พลังพวกนายสองคนน่ะ
เอา
เขาสู้ใครไม่ได้
เออ
แย่แล้วหรือว่า
เลย
นี่คือ
จะเป็นเพราะเราวะ
เราเป็นตัวซวยไหมน่ะ
นั่นดิเป็นพวกเราเนี่ยเลย
ใช่แล้วแล้วกินมีพลังพิเศษอะไรอะพลัง
อืมแต่พลังมัน
มันมันเป็นตัวไงบอกลักษณะของเจ้า
มันแข็งแกร่งยังไง
มัน
เจ้ากรินมาไหนเออ
มัน มันเป็นตัวเขียวๆอ่ะมีขนเยอะๆหน่อยอ่ะ
เขียวอะไรเขียวมะนาวเขียวเขียวชะอม
เหมือนแอปเปิลปะเหมือนเนี่ยเนี่ยเหมือนแอปเปิลแอปเปิล
เขียว
หรือว่า
แอปเปิล
ใช่
เขียวขี้นกมะระขี้นกเขียวยังไง
เขียว เขียวเหมือนใบไม้นู่นน่ะนู่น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 
เขียวก็คือเขียวพอการเออเขียวอ่ะ
เขียวนะ แล้วเราจะทำไงต่อดีอะเจ้าเอล
แต่เราจะสู้กับมันยังไงเล่าถ้ามันมีพลังเยอะขนาดนั้นน่ะ
อ่า คือตอนนี้ฉันก็พอมีพลังบ้างนะฉันสามารถให้พลังพวกนายแล้วก็ไปช่วยซานต้ากับฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแกก็เป็นแค่เอลอะแกมีพลังอะไร
นั่นดิ
เอ้ยแกดูถูกฉันเหรอ
เออว่าแต่ซานต้าตายแล้วเหรอเย้ซานต้าตายแล้ว
ยังยัง
เดียวเดียวโดนลักพาตัวเฉยๆอย่าแช่ง
เออ อ๋อเดี๋ยวลักพาตัว
เขาเขาเขาโดนลักพาตัวเฉย
แล้วแล้วแล้วมันจะกินเนื้อซานต้าไหมล่ะ
เออซานต้าจะสเต็กเป็นเป็นสเต็กที่อร่อยมากก็ได้นะ
ไม่ซานซานต้าเขาไม่ตายหรอกแต่เขาแค่จับอ่าจับซานต้าไม่ให้จัดคริสต์มาสเฉย
แล้วถ้ามันฆ่าซานต้าล่ะแล้วถ้ามันกินซานต้าเข้าไปล่ะแล้วมันมีพลังของซานต้าคลอสล่ะ
ใช่ถ้าซานต้า ใช่แล้ว
ๆอ่าอ่าซานซานต้าก็น่าจะตายแหละแต่ช่วยช่วยฉันได้ไหมล่ะช่วยฉันตามหาซานต้าได้ไหม
แล้วพวกเราจะได้อะไรตอบแทน
เออ เราได้อะไรตอบแทนล่ะเจ้าเอล
อ่าซานซานต้าก็น่าจะให้ของขวัญพวกนายสักเพิ่มนิดหน่อยแหละ
ใช่แล้ว เฮ้ยนิดหน่อยเองเออขึ้นนอนดีกว่า
ว่าแต่ของขวัญเราโดนขโมย
เอ้ยเอ้ยเยอะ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 
โอ้
เฮ้ย
เลยเยอะเยอะ
นิดหน่อยเอง
เอ้ยเราไปนอนกันดีกว่า
เยอะเลยเยอะเลย
นั่นสิ
เอ้ยเยอะเขาซานต้าให้เยอะแน่นอน
เออแล้วเจ้าเอลตัวอื่นหายไปไหนหมดล่ะเอลตัวอื่นอ่ะ
เออนั่นดิเห็นมีตั้งเยอะ
เอลเอลตัวอื่นเขาก็พยายามออกตามหาอยู่แล้วก็เขาบอกให้ผมมาหาที่นี่
แล้วโรงงานเจ้าล่ะ
โอ้
โรงงานก็ตอนนี้ก็เหมือนจะปิดแล้วซานต้าไม่อยู่
ซานต้าไปไหนอ่ะ
ซานต้าโดนกินจับตัวไป
โอ้ยซานต้าโดนลักพาตัว
อ๋อ
อืม
โอเคแล้วโอเคเจ้าเอ่อกริมเอ้ยไม่ใช่เจ้าเอลเดี๋ยวเราจะช่วยนายตามหาซานต้าเองนะว่าแต่มีเบาะแสไหมเนี่ยถ้าเราให้ตามหาทั่วโลกก็คงหาซานต้าไม่เจอหรอกนะ
อืม เอว อืมจะเอว ใช่แล้ว นั่นดิ
อืม
คือตอนเนี้ยหมู่บ้านเราอ่ะมีของขวัญหายใช่ไหมแล้ว
อือหือ
ของขวัญมันไปโผล่แถวทางทิศตะวันตกของทวีปเนี้ย
อืมโอ้โหกว่า
อ๋อ
น่าจะอยู่แถวนั้น
เราจะไปถึง เราขี่เครื่องบินไปมันก็โอ้โห
คนอินเดียต้องขโมยของขวัญเราไปแน่ๆเลย
ไม่ทัน
ไม่ใช่
เกคนอินเดียไม่ใช่ตัวสีเขียว
ไอ้ช่วยช่วยฉันได้ไหมเดี๋ยวฉันจะให้พลังวิเศษแล้วก็บินตามหากับฉัน
เอ่มอืมแต่ว่า
อืมได้นะเจ้ากรินแต่ว่าเจ้าอินแต่ว่าเจ้าไม่ใช่เจ้ากินดิเจ้าเอลโอเคแต่เจ้าเอลต้องสัญญากับฉันว่า
อือฮึ
แกจะให้ของขวัญพวกเราแบบว่าเป็นกองอ่ะเออเท่าบ้านเลยใช่
เยอะๆเยอะๆ ใช่แบบแบบโดนทับตายเลยใช่
ได้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวให้แน่นอน
แล้วจะแล้วเจ้าเอลต้องมาเซ็นสัญญาด้วย
ใช่ใช่ใช่ไหนละกระดาษล่ะ
อ่ะ อ่ะได้
ในกระดาษวะช่างมันเถอะ
ได้
ไปช่างมันเถอะ
นี่คือสัญญาปากเจ้าต้องสัญญาฉันไหมเจ้าสัญญาไหมเจ้าเจ้าเอล
ใช่แล้วฉันฉันเป็นพยาน
ได้
ใช่ถ้า
สสสัญญา
ถ้าแกไม่สัญญาฉันจะฟ้องซานต้าว่าแกอะเป็นเกย์
ไม่ฉันจะเอาซานต้าไปทำสเต็กซะ
ใช่แล้วเขาแล้วฉันก็จะเป็นซานต้าเอง
<laughs> ไม่ได้
ไม่นะ
ไปไปเราไปช่วยซานต้ากันดีกว่า
โอเค เราไปกันดีกว่าในเบาะแส
ตามมา
โอเค
อ่าเดี๋ยวไปหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวฉันจะให้พลังวิเศษนะ
โอ้ยตะวันตกเลยเหรอวะ ได้เลย
แกให้พลังได้จริงๆเหรอไหนลองให้พลังสัก
ได้
ลองลองไล่มนต์
สักดิเอ้ยไหนลองดิ
โอเคจะจะไล่มนต์แล้วนะ
โอเค
อืมอ่ะฮะ
อ่าพุทธิคาบจุยชื่อคาบจะพูดเพียง
ไม่เห็นบินได้เลย
โอ้ย
เอ้ยบินได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยนำทางเลยเจ้าเอลนำทางไปเลย
โอ้ยเอ้ย ไปไปเลย
ไอ้ตามตามฉันมา
อุ้ย
โอเค บูไกลทุกคนไปเอ้วเฮ้ยถึงยังเนี่ยเจ้าเอล
เฮ้ยเอ้ย
นี่ไงนี่ไงเราเราจะถึงแล้ว
ใช่ที่นี่แน่นะเนี่ย
โอ้นั่นมัน
โอ้
โอ้โหบินมาไกลมากเลยเนี่ยนี่ที่ใต้นะ
บ้านเอสกิโมนี่ โอ้
โอ้
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยนั่นไงของขวัญเอ้
ชอบอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเจ้าเอล
ทำไม ทำไม
คือ คือคือ
อุ้ย
พพลังตอนนี้ของของฉันน่าจะกำลังหมดอ่ะมันก็เลย ทำให้เวทมนต์มันหมดอ่ะ
โอ้ยมาหมดตอน
ฉันต้อง
อ๋อ
นี้เนี่ยนะ
พักตัวสักแป๊บแหละ
เอ้ย
หนาวอ่ะ
แต่
ใกล้เช้าแล้วนี่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
งั้นก็ดีมันจะได้ไม่หนาวเท่าไหร่
นี่ไงแถวแถว
เออ
แถวนี้แหละเราจะถึงแล้วที่กบดานของไอ้กรีนมัน
โอ้ยมันมีบ้านอยู่
ใช่เหรอใช่ใช่ที่นี่เนี่ยนะเจ้าเอล
นั่นดิ
ใช่
โอ้โอ้มี
นี่มีหมีด้วย
นี่ไง
หมี
มีเขา
ค้างคาว
โอ้นั่นคือของขวัญที่โดนขโมยมาหรือเปล่าวะเนี่ยของขวัญของพวกเราไม่ใช่หวาน
คือ
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ไม่อะเราจะไปเอาของขวัญของเราคืนหวานไปเราไปเอาของขวัญเราคืน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
แต่นี่มันเป็นหมู่บ้านของพ่อนี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คือ
อะไร
เราเรารอให้ไอ้กินมันออกมาแล้วเราค่อยไปจับตัวมันไหมหรือ หรือยังไงดี
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะมา
เออเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย
อืมตอนเช้าด้วยมันจะมาจริงเหรอ
อืม
อืมไม่รู้อะกินก็คือกินอะมันออกล่าตลอดแหละ
เฮ้ย มั้ง
อืม
ใช่
อืม
นานจังเลย
งั้นเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
แอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
หลบไหมหลบไหม
เดี๋ยว จะกินเหรอเดี๋ยวรีบหลบมาก่อนทุกคนเดี๋ยวมันเห็นนะ เจ้าเอวหลบมาเร็ว
เอ๊ะ
อุ้ยตัวเขียวๆ
นั่นนั่นคือเจ้ากินใช่ไหม
เดี๋ยวมันมันเกลียดคิดมากแล้วทำไมมันใส่ชุดซานต้าวะ เฮ้ยหรือว่าซานต้าจะโดนกินแล้ว
อ่ะเออมัน เกมเขาว่าไม่น่าใช่หรอกเพราะถ้าซานต้าโดนกินเราคงไม่มีพลังพิเศษ ใช่ไหมเจ้าเอว
อย่าอย่าไปให้มันเจอนะ
มัน
มันมัน
มันมันมันยืนเยาะเย้ยด้วย
มันมันเหมือน มันเหมือนโกรธอะมันเหมือนโกรธเฮ้ย
อุ้ย ตามมันตามมันไปดูดีกว่าอุ้ยตกใจหมด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสะกดรอยตามมันนะว่ามันไปไหน
อืมอืม
ได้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 
มันเยอะเย้ยแล้วอะว่าแต่มันมาจากทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันเอา
โอ้
เอ้ยมันทุบเอ้ย
โห
ต้นคริสต์มาสไปด้วย
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงไอ้กินเดี๋ยวกู
โอ้
เอาเออ
ออกไปใส่เดียวมึง
เอาไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ต้นไม้มันก็เอาไปเหรอวะ
นะอยู่ไหนทุกคน
โอ้ไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันไปไหน
ไปไหนแล้ววะ
มันเอาไปหมดเลย
เอ้ยมันไปบ้านใครวะเนี่ย
โอ้หมีหมีมอง มันเข้าไปในบ้านมันต้องไปขโมยของขวัญแน่เลย
เฮ้ยบ้านในบ้านมีของขวัญด้วย เอ้ยมันทุบของขวัญหมดเลยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหลบก่อน
ไอ
หลบก่อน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 โอ้โหมันเข้ามันจะเข้าทุกบ้านไม่ได้นะ เฮ้ย
แล้วถ้ามันมาหลังนี้อ่ะ
หลบหลบหลบ
เราเราก็ซวยสิ
อุ้ย เฮ้ย
นั่นสิ หมีทำไมหมีไม่ปกป้องบ้านเลยอ่ะ
เออหมีไม่บอกอุ้ยอุ้ยหลบก่อนเอ้
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย
ยเอ้ยเฮ้ย เอาหายไปแล้ว
ต้องอยู่อีกหลังนึงแน่เลย
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หลบหลังหินทุกคนหลบหลังหิน
ตามด้วยไปด้วย จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย เอ้ย มันเป็นอะไรวะทุกคนหลบ
มันไปแล้ว
โอ้โอ้นั่นไงนั่นไงหรือเอ้ยนั่นถ้ำหรือเปล่าวะน่ะ
ไหนวะ
นั่นไง
ใช่มัน
นั่น
มันเดินมันเดินเข้าไป นี่นี่เหรอที่กบดานของมันอ่ะ
น่าน่าจะใช่ ไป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 
โอเค
เข้าไปแล้ว
อุ้ยเจ้าเอลมันจะทำร้ายเราไหมเนี่ย
เออนั่นสิ
อ่ะ ดูดูจากประวัติแล้วมันไม่เคยทำร้ายคนนะมัน มันแค่อิจฉาคนที่ได้ของขวัญเฉยๆมันเลยจับซานต้าไป
แต่เราไม่ได้นะสิโอ้ยทำ
แล้วถ้ามันมันไม่ได้ของขวัญล่ะ มันเป็นเด็กดื้อเหรอ
มันน่าจะเป็นเด็กดื้อแต่ ใช่มันเลยอิจฉาคน
ดูท่ามันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
มันดูละครไทยเยอะไหมเนี่ย
ไอ้เจ้า เฮ้ยไม่ได้
ต้องขึ้นทางไหนวะเนี่ยเอ้ยเธอมันขึ้นทางนี้เร็ว
ชุบ ชุบ
ทางนี้ใช่ไหมเนี่ยเจ้าเอล
ระวังนะอย่าเสียง
เจ้าเอลนั่นที่เดินช้าอยู่เลยฉันจะเดินนำเอง
การอย่าเสียงดัง
เฮ้ย
ระวังร่วงระวังร่วง
เฮ้ยทุกคนมีหินหินงอกหินย้อย
หินย้อยหินงอกอะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ยระวังโอ้ของขวัญเยอะมาก
ของขวัญเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ขโมยกลับดีไหมนะ
มันนอน
มาขโมยกลับ
มันนอนอยู่
เออเราต้องรีบตามหาซานต้าแล้วแหละ
ซานต้าอยู่ไหน
ก็นอนเลย
เออเฮ้ยซานต้านี่หว่า
เฮ้ยเสียงดังเสียงดัง
เออไอ้ใครมาวะเนี่ย เอาเอาพวกเธอนี่นะ เออ แล้วแล้วคุณซานต้าโดนมาที่นี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยเออฉันโดนจับตัวมาน่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ช่วยยังไงอะแสลงแล้วก็ไม่มี
เออช่วยฉันหน่อยนะมือทุบก็ได้
มือทุบมันไม่ได้นะสิดูนี่
ก็ได้โอเค อืม
มันแข็งมากเลยนะ
คุณซานต้า
เฮ้ยโดดโดดเข้าไปไม่ได้ด้วย
เอ้ยรีบๆเดี๋ยวเจ้ากินมันตื่นนะ
แต่แต่แต่
พยายามอยู่
เอ้ย
จะกินมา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 
จะกินมา
มันหลบแล้วหลบแล้ว
หลบหลบหลบแป๊บนะคุณลุงซานต้าเดี๋ยวผมจะกลับไปช่วย
เกือบจะได้แล้วเชียว
ทุกคนเงียบๆเลย เจ้าเอลนายโกหกฉันไหมเนี่ยว่าเจ้ากินมา
ฉันไม่ได้โกหกเมื่อกี้ฉันเห็นมันลุกออกจากเตียง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้าเอลหลบก่อนเดี๋ยวมันจะจับแกแดกก็
ไอ้ซานต้าอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย ไอ้โยโย่เฉยๆไว้ไม่มีใครช่วยแกได้
โอ้ยว่าหล่อไอ้เวรมันสุดเดียวฉันไหมอ่ะ
ไอ้พูดอะไรไอ้
เอาเปล่าเขาเปล่าเขาคุณกิน
โยโย่เฉยๆน่ะแต่ฉันฉันจะกลับไปนอนแล้ว
ได้กูใส่เดี่ยวแม่งเลย
อ่าพูดอะไรนะ
เอาเปล่า
อ๋อ
ซานต้าเป็นคนเงียบว่ะ
ฉันจะไม่นอนแล้วฉันไม่นอนแล้วอยู่เฉยๆนะ
ไม่เฉยๆเออน้ำลายว่ะเฮ้ย
ไอ้ไม่ฟังเลยเหรอ
โอ้ยคุณลุงซานต้าโดนกินแน่เลย
เอ่ม ไปนอนเถอะ ไอ้เขียว
ได้ เออ
อุ้ย
เอ้ยฉันเจ็บนะ
ไปแล้ว
ซานต้าโดนตี
คุณลุงซานต้าคุณเจ็บไหมเนี่ยโอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บโอ้โห
คุณซานต้า ทำไมคุณปากแซ่บจังเลยอะคุณซานต้า
ซาต้าปากดีมาก
พอ พอดีไม่ได้มีดีแค่ปากอะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไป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 
เอ้ยคุณซานต้าเดี๋ยวผมช่วย
ช่วยช่วย
ถ้าถ้าถ้าคุณลุงซาน
คุณลุงเอง
แต่แต่ทุกครั้ง
ต้ามีไม่มีดีแค่ปากก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
รีบๆมานะเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกหรอก กูปากอะ
ไม่ช่วยแหละกลับดีกว่าไปเอวกลับ
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษน้องสาวที่รักอย่าพึ่งสิมาช่วย
ใจเย็นใจเย็น
ขอพรสามข้อหลังจากช่วยไปได้
คุณลุงซานต้าก่อน เออคุณลุงซันเออเจ้าเอลแกดูลาดเรานะแล้วแกก็
ได้ได้
เออเก็บกวาดของขวัญให้หมดด้วย
เฮ้ยมาทุบช่วยกันเร็ว
เกมไหม อย่าให้เหลือนะ โอ้ยมัวแต่บ่นอยู่ได้ช่วยฉันก่อนดิ
โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่
เออ
เฮ้ยเจ๊เฮ้ยเจ้าเจ้ากินมาเจ้ากินมา
ช่วยฉันหรอก โอ้ยมัน
มาอีก
เจ้ากินมา
จะมันจะมันจะทุบได้
แล้วอ่ะ
มา
มันจะ
กิน
มาอีกแล้ว
ทุบได้แล้ว
ไก่ไหมเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันจะทุบได้
หวาน
มาอีกแล้ว
โอ้ยจะจะเสร็จแล้วเชียว
มามามา
มาอีกแล้วเออ
โอ้ยมาทำไมเยอะแยะไม่นอนไม่หลับไม่นอนเหรอวะ
เอ๊ะ ซาตาอยู่ที่เดิมใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้ฉันใครใครนิทาฉันใครนิทาฉัน
แล้วมึงมาทำไมนักหนาวันเนี่ยกลับไปนอนไปไปไปโอ้ยเราแอบก่อนดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคนนิทาฉันนี่นี่เนี่ย
นี่แกจะไปไหนก็ไปนะไปนอน
โอ้ย
หยุดอย่า
ได้แล้ว
จะตี
อย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีเดี๋ยวฉันฉันจะไปนอนแล้วฉันจะไปนอนแล้วอันนี้ไปจริงแล้วเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงใครนินทาไม่รู้
โอ้ย
เอ้ยหูฝาดแล้วมั้งเนี่ย
โยโยโยเย่นะ
เกือบตีกันตายแล้วไหมล่ะ
หูฝาดแล้วมั้ง
ไปไปฉันจะไปแล้วฉันไปแล้ว
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย
คุณซานต้าคุณ
เฮ้ย
ลุงซานต้าไม่สุภาพเลย
นี่ปากปากไม่ค่อยดีเลย เออคุณซานต้าไม่สุภาพเลยเดี๋ยวเจ้าเออเจ้าเอลเก็บกวาดของขวัญดูลาดเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแบบอย่าง
ได้
ผมช่วย
ที่ไม่ดี
ได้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 
ซานต้าเอง โอเค คุณซานต้าคุณแข็งใจไว้นะครับโอ้กูยังไม่ตายเว้ยเอ้ยขอโทษครับ
ปากแซบนะคุณเนี่ยปากส้มตำ
ถ้าผมถ้าผมช่วยคุณไม่ได้คุณให้ของขวัญผมนะเอ้ยก็ได้ก็ได้ครับซีจัง
จะจะได้แล้วเอ้ย
เฮ้ย จะจะได้แล้ว
โอ้มันแข็งมากเลยอะ
อี
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยออกมาแล้วคุณลุงซานต้า
โอ้ยอ้าวช่วยกันเก็บของขวัญทุกคนเราจะรีบหนีกันแล้ว
โอ้ยโอเค
โอ้แล้วคุณซานต้าแล้วคุณโดนจับได้ไงคุณมีพลังตั้งเยอะแยะ
นั่นหนีคุณมันอ่อนแอมากเลยนะคุณคุณมีดีแค่ปากใช่ไหมเนี่ย
เปล่าอ่ะคือฉันแดกบะหมี่เป็ดอยู่แล้วมันก็ทุบหัวฉันด้านหลังอ่ะ
เอ้ยมันมันมันยังมีของขวัญในห้องมันอยู่เราจะเอาไหม
เออ
รอมันมาอาบน้ำไหมเออ
เออเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเองทางนี้ฉันจัดการเองอะหลบหลบหลบไปเด็กๆเดี๋ยวฉันจัดการเองเจ้ากินโง่นี่ขโมยหมดเลยขโมยขโมยหมดเลยนะ
อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเอาเอาเอาทีวีมาด้วย
นี่ ทีวีมันด้วยครับคุณซานต้าโอเคโอเค
เอาทีวี เอาเอาเตียงมาด้วยเอามาเอาเตียงมาด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเคโอเคโอ้โหนี่มันขโมยขึ้นบ้านนี่นะ
เอามาให้หมดเอามาให้หมด เอามาให้หมดเอามาให้หมด
นี่พวกเราเป็นขโมยไหนเมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ยหนีก่อนทุกคนทุกคนหนีทุกคนหนี
อันนี้
คุณซานต้าคุณซานต้าหนีเร็ว มันไต่แล้วหนีหนีหนีก่อนทุกคนเฮ้ยตัวใครตัวมันนะครับโอ้
โอ้ยนี่ มาเร็ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยเอ้ยยังติดรัวเราจะด้วย
โอ้ยมันตามมามันตามมา
ดีแล้ว
ตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้ยว่าข้าพเจ้าพูดเพียง
ไม่เห็นไม่ได้เลย
โอ้ย
ไม่ได้เลย
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟลคอร์สผิดผิด
เออเราเราอัดใหม่ได้ไหม อัดตอนออนคามิตาพูด
เดี๋ยวเฟล
เฟลคอสเฟลคอสเฟล
ใหม่อ่ะ
เนี่ยเฟลเฟลคอร์สมันไม่ต้องออกอันนี้ไม่ต้องแสดง
คอส ไม่นะ เฟลเฟลเฟลคอสไป
ไม่เมื่อกี้เฟคคอร์ส
ไปอยู่บนหลังคาไปไปไปอยู่บน หลังคา
game mode สามอยู่ไง มันก็เลยโผล่
เกมโหมดสามไปเลย
ไป
อยู่ตรงนี้
ไป ใช่ใช่
เขียวอือ
อ๋อ
ไปไปอยู่บนหลังคาไปอยู่บนหลังค
เลยเมื่อกี้
อ๋อกูนึกว่ามันผิดบทไอ้เหี้ย
า สะดุ้งเลย
ไม่ไม่มัน game mode อไง
โอเคเอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคแต่มึงพูดไอ
คามิตาพูดอะไรอะไรใหม่เออ
เอามีจะพูดอันนี้ใหม่นะ โอเคโอเค ไอ้เหี้ยมันพากยากชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยมึงเพิ่มบทให้กูพากกับว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย